จะไม่เลี้ยวแลและจะเฝ้าดูแลและ take care แกน่ารักเธอจักรวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้ขอโทษบางครั้งชอบเอาแต่ใจทำตัวไม่ดีก็ตามแต่จะไม่พูดว่ารักให้เหมือนกับใครที่จะทำให้รู้มันทำไม่
ผู้ชายลุกหนักมาก ดูดิยิ้มแก้มจะปิวแล้ว <laughs> ไม่แก้มเลยเหรอ สวัสดีค่ะ เจ้แยม Reaction แต่งเพลงร้องเพลง cover เพลงนะคะ วันนี้เราจะมาตามใจวัยรุ่นกันนะคะสำหรับเพลงที่หลายๆคนแนะนำกันมา ต้นฉบับเป็นน้องสองคนนี้นะคะ ชื่อเพลงว่าแกน่ารักเท่าจักรวาลนะคะสองคนนี้นะคะที่ร้องนะคะ
ตั้งใจจะรักแค่แกคนเดียวเอ้ไม่ใครมาแทนได้จะรักให้นานเท่านั้นไม่จะมีเรื่องร้ายเข้ามาก็ตามไป
น่ารัก
ความรักเท่าจักรวาลพี่คงจะให้แค่เธอคนเดียวรักเธอที่สุดเลยนะสัญญาได้ไหมว่าจะไม่
น่ารักมากเลย ถ้าใครอยากจะดูแบบต้นฉบับอันนี้นะคะ ก็สามารถกดลิงก์ที่ description ข้างล่างได้นะคะ ส่วนตอนนี้นะคะอีสาน Love Group นะคะ ก็มาทำ cover MV เราจะมาดูเวอร์ชันนี้กันนะคะ ไปดูพร้อมๆกันว่าจะเป็นแบบ ดูอยู่ เรียกให้มาดูด้วย แสดงดีมากอ่ะ
แกน่ารักเธอจักรวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูแค่จะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปแกน่ารักเธอจักรวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูแค่จะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปขอโทษบางครั้งชอบเอาแต่ใจทำตัวไม่ดีก็ตามแต่จะไม่พูดว่ารักให้เหมือนกับใครแต่จะทำให้รู้มันทำไม่ได้นอกใจก็ทำไม่ง่ายรักแกต้องจำเอาไว้ตามความรักอย่าน้อยใจเลยมันทำไม่ง่ายให้ตายก็ทำไม่ได้
โอ้โห ตีบทแตก <laughs> เวอร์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  เออ
ไม่เชื่อใจเลยใช่ไหมถ้าหากได้เจอจะเข้าไปกอด
เออ
ความรักเท่าจักรวาลพี่คงจะให้แค่เธอคนเดียวรักเธอที่สุดเลยนะสัญญาได้ไหมว่าจะไม่เล่
แกน่ารักเธอจักรวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูแค่จะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปแกน่ารักเธอจักรวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูแค่จะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปแม้การเวลาจะแปรเปลี่ยนแต่ใจดวงนี้ยังเหมือนเดิมจะอยู่กับแกในยามเหงาจะคอย take care ในยามเศร้าอยากอยู่กับแกนานๆได้ไหมอย่าจากไปไหนนะคนดียังอยากมีแกในทุกๆวันมีวันครบรอบทุกสิ้นปีตั้งใจจะรักแค่แกคนเดียวเอ้ไม่ใครมาแทนได้จะรักให้นานเท่านั้นไม่จะมีเรื่องร้ายเข้ามาก็ตามความสุขของเราคือการมีแก จะไม่เลี้ยวแลและจะเฝ้าดูแลและ take care แกน่ารักเธอจักรวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูแค่จะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปแกน่ารักเธอจักรวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูแค่จะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไป
ความรักเท่าจักรวาลพี่คงจะให้แค่เธอคนเดียวรักเธอที่สุดเลยนะสัญญาได้ไหมว่าจะไม่แลเลี้ยวใจ ที่พี่มีให้แค่เธอ เออ โอ้แม่แก้วตาเธอน่ารักเลยเชียว ใจของพี่ก็มีแค่เธอนอนทุกคืนก็ลงละเมออยากนอนกอดโอแม่สามเชยรักเอ่ย
ขอโทษบางครั้งชอบเอาแต่ใจทำตัวไม่ดีก็ตามแต่จะไม่พูดว่ารักให้เหมือนกับใครแต่จะทำให้รู้มันทำไม่ได้นอกใจก็ทำไม่ง่ายรักแกต้องจำเอาไว้กลางความรักอย่าน้อยใจเลยมันทำไม่ง่ายให้ตายก็ทำไม่ได้ไม่เชื่อใจเลยใช่ไหมถ้าหากได้เจอจะเข้าไปก่อน
อ่า <chuckles>
แกน่ารักเธอจักรวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูแค่จะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปแกน่ารักเธอจักรวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูแค่จะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไป
เออ ไอ้ยา เอ้ยเฮ้ยอย่ามองนะ เฮ้ยเราไปแกล้ง <laughs> ไม่อยากคิดเลยว่าหลังจากนี้เพื่อนจะไปตอบว่ายังไง ในหลายๆคนมีประสบการณ์นี้นะช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ จะบอกเลยว่าเขินแทนน้องผู้หญิงผู้ชายลุกหนักมาก <laughs> เหมือนอยู่ใน Puppy Love มากๆเลยอะวัยรุ่นแบบชัดเจนดูดิยิ้มแก้มจะปิวแล้ว <laughs> เมื่อยแก้มเลยอ่ะน้องผู้หญิงก็กุ้มกิ่มกุ้มกิ่มเขินๆน่ารักมากเลยเนาะทำให้เจ๊ย้อนไปถึงวัยที่เจ๊ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ <laughs> เจ๊เคยเป็นวัยรุ่นนะเคยมีคนมาจีบเจ๊คล้ายๆแบบนี้แหละ MV ทำได้ดีมาก คนแสดงแสดงได้ดีจริงๆ สมบทบาทมากๆเลย ทำให้เราที่ดูอยู่นี่นะเคลิ้มไปด้วยกับการจีบของคุณ มี inner ความรู้สึกชอบของคุณ ทำให้คนดูนี่แบบแก้มปริชุ่มฉ่ำมากๆเลยแสดงเก่งจริงๆ น้องผู้หญิงก็แสดงได้กำลังพอดิบพอดีเลย เพื่อนๆทุกคนก็อยู่ใน way ไม่มีหลุดเลยอ่ะโหยอมรับเลยว่าโปรดิวเซอร์นะคะ คนที่จัดเซตทำ storyboard หรืออะไรก็ตาม ดูแลไม่มีหลุดออกมาเลยนะดำเนินการแล้วก็เรียบเรียงทุกอย่างได้อย่างเนียบมากๆเลยค่ะ เรื่องราวของเพลงก็เพื่อได้ฟังเต็มเพลงครั้งนี้ แล้วก็เห็นว่าคนร้องก็เนื้อเสียงมันวัยรุ่นมากถ่ายทอดได้ดีมาก ทั้งสองคนเลยนะ beat ดนตรีน่ารักมากๆ มีเสียงอย่างนี้ด้วย คุณเอาเสียงความเป็นธรรมชาติมาใส่กันอย่างลงตัวและกลมกล่อมกรุกกริกกรับแบบโอ้รับกับความหมายของเนื้อหามากๆเลยยอมรับว่าเก่งจริงๆน้องๆนี่ก็ประมาณนี้เนาะใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็แนะนำเจ้แยมคอมเมนต์มาบอกข้างล่างด้วยนะคะพูดคุยกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณสำหรับไลค์ด้วยนะคะชอบคลิปไหนเป็นพิเศษก็แชร์กำลังใจเจ้แยมด้วยนะเจอกันใหม่กับเจ้แยม Reaction แต่งเพลงร้องเพลง cover เพลงค่ะบ๊ายบาย
ไปตามอาการ กินยังไงก็ไม่หายรู้ใช่ไหมว่ากินยังไงก็ไม่หาย เข้าใจไหม ไม่เข้าใจ ไม่มีทางเข้าใจ